สรยุทธสุทัศนจินดาเล่าข่าวบอสดาราเข้าเรือนจำคืนแรก และมีอาการเครียดจนกินอาหารไม่ได้ แล้วก็มีรายงานว่าบอสกันนั้นร้องขอพบญาติในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอนะครับ โดยยกประสบการณ์ชีวิตในเรือนจำที่เชื่อได้ว่า3บอสดาราจะปรับตัวได้ลำบาก โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินที่เชื่อว่าไม่น่าจะรับไหว โดยชีวิตความเป็นอยู่ของ3บอสดาราตอนนี้มีสถานะเป็นผู้ต้องขังแล้ว แต่ยังไม่เป็นนช.หรือนย.เนื่องด้วยคดีนั้นยังไม่ถึงที่สุด เชื่อว่าหลังจากผ่านขั้นตอนต่างๆ ที่เป็นระเบียบของในเรือนจำที่ต้องอยู่ในแดนกักโรคก่อน 5 วัน และจะไม่สามารถจะเยี่ยมญาติหรือว่าออกจากห้องขังของแดนตัวเองได้ ทนายพบได้ผ่านระบบออนไลน์ที่เป็นสิทธิตามกฎหมาย ส่วนจุดที่นอนก็จะมีกล้องวงจรปิดส่องเข้าไปโดยตรงว่ามีอาการยังไง ใครหลับได้ไม่ได้ร้องไห้ไหม ยกเว้นผู้ต้องขังจะขอไม่ให้เปิดเผยก็สามารถทำได้สรยุทธยังได้บอกตรงๆว่า3ดาราผู้ต้องขังเมื่อพิจารณาพื้นฐานครอบครัวประวัติความเป็นดาราเบอร์ต้นๆ ต้องมาประสบการณ์อย่างที่ว่านี้ พอจะเชื่อได้ว่าบอสดาราต้องมีปัญหาเรื่องการปรับตัวโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน ตัวอย่างถาดหลุมที่เห็นในละครจะมีถาดเหล็กเป็นหลุม ชีวิตจริงในเรือนจำไม่มีแบบนี้ เพราะจะไม่ใช้เหล็กแต่เป็นพลาสติก อาหารมองแล้ว3บอสกินยาก และน่าจะให้ญาติสั่งซื้อเช่นพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยต้องมาให้ แต่ปัญหาตามมาก็คือเรื่องของน้ำร้อน เป็นเรื่องที่ยากเนื่องจากเป็นสิ่งถวิลหาของคนในเรือนจำ แล้วก็มีการให้น้ำร้อนแค่รอบเดียวตอนเช้า ผู้ต้องขังทุกคนต้องเข้าคิวยาวเหยียด ระยะเวลาจากนี้ในการดำเนินการตามกฎหมาย ซึ่งกว่าจะสรุปสำนวน ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานทรัพย์สินจากการกระทำผิด เอกสารข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ และอื่นๆ อาจจะต้องใช้เวลาในการรวบรวมอีกสักพักหนึ่งตำรวจจะมีเวลา 84 วันฝากขังได้ 7 ผลัดผลัดละ 12 วัน ถ้าใช้เวลาเต็มที่ก็จะตกร่วม 3 เดือนที่บอสแซม บอสมิน และบอสกันต้องใช้ชีวิตในเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ